สวัสดีครับ เครื่องบินรบก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับรายละเอียดนี่มันต่างกันแอดมินจะยกตัวอย่างอย่าง F-16 นะครับถึงแม้ว่าหน้าตาพื้นฐานจะเหมือนกันแต่ก็มีรุ่นย่อยนี่มากมายรวมถึงปีที่ผลิตก็ต่างกันไปด้วยนะครับทุกครั้งที่เห็น F-16 ของอิสราเอลนอกจากสีสันที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ก็คืออุปกรณ์เสริมมันดูดุดันแล้วก็น่าเกรงขามส่วน F-16 ของประเทศอื่นอันนี้โดยเฉพาะประเทศเล็กๆนะครับมันก็จะดูโล้นๆเรียบๆน่ารักน่ารักถ้าเปรียบเป็นงูแล้วนะครับ F-16 ของอิสราเอลเหมือนกับงูเห่าส่วน F-16 ของประเทศเล็กเหมือนกับงูสิงการที่อิสราเอลทำแบบนั้นได้นะครับก็มีการ modify เพิ่มเติมนี่มากมายก็เพื่อรองรับภารกิจโดยเฉพาะเครื่องยนต์นะครับถ้าเครื่องเดิมๆเนี่ยรองรับไม่ได้ขนาดนั้นแล้วครับและการ modify เครื่องยนต์ของอิสราเอลอันนี้มันเหนือกว่าต้นฉบับแล้วครับจนเจ้าของเครื่องยนต์อย่าง Pratt and Whitney นี่ไม่ขายเครื่องให้มาแล้วทำให้เลวีนี่ยุติโครงการลงไปถ้าเปรียบให้เข้าใจนะครับ F-16 ของอิสราเอลเหมือนกับออฟโรดสายลุยสมรรถนะสูงอุปกรณ์เพียบ F-16 ประเทศเล็กอันนี้เหมือนกับรถรุ่นเริ่มต้นเดิมๆจากโรงงานแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนกันแต่ก็ต่างกันเยอะนะครับและในวงการเครื่องบินเนี่ยเครื่องยนต์นี่มันสำคัญมากนอกจากจะซื้อมาใช้แล้วการนำไปสร้างเครื่องบินของตัวเองนี่เป็นสิ่งที่หลายประเทศนี่ต้องการมากนะครับต้องการเครื่องยนต์นี่แหละครับ เหมือนกับบริษัทดัดแปลงรถยนต์นะครับทำโครงภายนอกนี่ได้แต่ว่าสร้างเครื่องยนต์เองนี่ไม่ได้ก็ต้องไปซื้อมาจากบริษัทผลิตรถยนต์นี่แหละครับแน่นอนว่าต้องซื้อในราคาที่แพงมากหรือไม่ก็ซื้อมายกคันแล้วก็เอามาสร้างเป็นรถของตัวเองราคามันก็เลยสูงมากๆมาจากต้นทุนตัวนี้นี่เองนะครับเครื่องบินก็เหมือนกันถ้าจะสร้างแต่ว่าผลิตเครื่องยนต์เองไม่ได้ก็ต้องซื้อแต่ว่าเครื่องบินไม่ต้องซื้อมายกลำนะครับแล้วก็เอามาแกะเอาเครื่องไม่ใช่แบบนั้นก็จะซื้อใบอนุญาตในการผลิตซึ่งก็มีราคาที่แพงมากแล้วก็กำหนดจำนวนการผลิตให้ด้วยนะครับถ้าต้องการผลิตเพิ่มจากจำนวนเดิมเนี่ยอันนี้ก็ต้องดีลใหม่ซื้อใหม่ซาบนี่เป็นหนึ่งในบริษัทที่ซื้อเครื่องยนต์แล้วก็นำมาผลิตเครื่องบินของตัวเองอย่างกิฟเพนนะครับอันนี้ไม่ต้องสงสัยว่ามันแพงเพราะอะไรและเครื่องยนต์ที่ได้มาเป็นรุ่นเก่าแล้วแต่ก็จำเป็นต้องซื้อนะครับ นั่นทำให้ราคาของกิฟเพนนี่แพงก็มาจากต้นทุนการผลิตนะครับและความที่เป็นเครื่องยนต์รุ่นเก่าเนี่ยทำให้ความน่าเชื่อถือมีไม่มากนักบวกกับราคาที่แพงทำให้การทำตลาดของกิฟเพนไม่ประสบความสำเร็จด้วยราคาที่แพงเนี่ยซาบก็ทำตลาดโดยการพ่วงกับระบบป้องกันเครือข่ายเตือนภัยอันนี้ขายเป็นเซตเพื่อไม่ให้ดูว่าราคาของกิฟเพนนี่แพงเกินไป บางทีก็มีออปชั่นการถ่ายทอดเทคโนโลยีทำให้มีมูลค่าสมเหตุสมผลหากลบกับราคาของกิฟเพนทำให้ดูรู้สึกว่าไม่แพงจนเกินไปนะครับอันนี้แอดมินไปเจอบทความของ Interest Engineering หัวข้อบทความก็คือกิฟเพนนี่เป็นเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนกิฟเพนเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในโลกมันเป็นยังไงไปฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องวางเรื่อง BVR Data Link นี่วางไว้ก่อนนะครับซ้อมรบชนะเครื่องบินจีนอันนี้ก็ต้องวางไว้ด้วยการซ้อมรบเหมือนเตะบอลกระชับมิตรผัดกันยิงไม่จริงจังอะไรมากนักและผลงานการรบอันนี้ไม่ต้องถามถึงนะครับนอกจากบินโชว์วันเด็กแล้วกิฟเพนยังไม่มีโอกาสออกงานขอย้ำว่านี่คือบทความของเว็บต่างประเทศมันอาจจะทำให้เรารู้จักกิฟเพนได้มากขึ้นมันอาจจะทำให้เรารักกิฟเพนได้มากขึ้นหรืออาจจะทำให้เรานี่เกลียดกิฟเพนไปเลยอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับกิฟเพนบินครั้งแรกในเดือนธันวาคมปี 1988 หรือว่าพ.ศ. 2531 อันนี้นานมาแล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นงานเป็นการในสวีเดนในปี 1997 หรือว่าพ.ศ. 2540 อันนี้ก็ใช้เวลาปลูกปั้มนี่นานเหมือนกันสวีเดนระดมกำลังทั้งประเทศเก่งๆมาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น Saab Microwave System อันนี้ก็มากับเขาด้วยมันก็คือ Ericsson นั่นเองนะครับโวโวก็มาจนได้เครื่องบินพหุบทบาทหรือว่า multirole ขับไล่สกัดกั้นโจมตีภาคพื้นแล้วก็ลาดตระเวนขึ้นมาแล้วครับ Jas 39 กิฟเพนคือชื่อของมันนะครับในภาษาอังกฤษก็คือกิฟฟอนนั่นเองจริงๆสวีเดนเนี่ยพยายามขอซื้อ F-16 กับ FA-18 Hornet แต่ก็ไม่ได้เพราะอะไรเหรอครับเพราะว่าสวีเดนนี่วางตัวเป็นกลางไม่เข้ากับนาโต้จริงๆศัตรูหนึ่งเดียวของสวีเดนก็คือโซเวียตรัสเซียนะครับการที่ไม่เข้ากับนาโต้เพราะว่าไม่ต้องการเป็นเป้าโจมตีกะว่าจะอยู่ลอยๆนะครับเอาจริงถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสวีเดนไม่รอดอยู่ดีเป็นกลางก็โดนด้วยเพราะว่ารัสเซียต้องยิงเปิดทางออกสู่ทะเลตรงนั้นนะครับนั่นทำให้ช่วงหลังมาสวีเดนเข้าหานาโต้ได้มากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เป็นสมาชิกนาโต้นะครับสวีเดนสร้างยอช39 39 ลำจากคำสั่งซื้อจากกองทัพอากาศสวีเดนทั้งหมด204 ลำนะครับซึ่งเป็นอย่างนั้นเพราะว่าต้นทุนการผลิตอันนี้เริ่มยากแล้วครับซาบตัดสินใจทำตลาดส่งออกยอช39 ก็เพื่อลดภาระปัจจุบันจากข้อมูลนะครับสวีเดนมียอช39 นี่71 ลำยังไม่ถึง204 ลำตามต้องการ เครื่องยนต์ของกิฟเพนให้แรงขับ 54 กิโลนิวตัน ส่วน F-16 ของ General Electric นะครับให้แรงขับอยู่ที่ 76.31 กิโลนิวตัน ส่วน Pratt and Whitney อยู่ที่ 79 กิโลนิวตัน ใช้ After Burner นะครับกิฟเพนอยู่ที่ 80.5 กิโลนิวตันเท่านั้น ส่วน F-16 ของ GE อยู่ที่ 131 กิโลนิวตัน อันนี้เกือบครึ่งเลยนะครับ ส่วน Pratt and Whitney อยู่ที่ 131.5 กิโลนิวตัน นั่นคือความต่างเลยครับ แต่ว่ากิฟเพนมีความเร็วถึง 2 มัคหรือว่า 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่ากิฟเพนนี่เบาแล้วครับ ถ้าบรรทุกก็ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วครับ พิสัยการรบของกิฟเพนอยู่ที่ 800 กิโลเมตร เพดานบินอยู่ที่ 1.24 กิโลเมตร จุดเด่นของกิปเพนก็คือจุดติดอาวุธมีถึง 8 จุดแม้ว่าจะตัวเล็กก็ตามนะครับติดอาวุธได้หลากหลายนั่นก็คือข้อดีของกิปเพนในบทความเขาเขียนไว้แบบนั้นนะครับด้วยความที่สวีเดนนี่เป็นกลางไม่ได้เป็นนาโต้จึงอาศัยจุดนี้ทำตลาดกิปเพนให้กับประเทศที่อยู่กลางๆแน่นอนว่าเครื่องยนต์สหรัฐอเมริกาก็ให้มาแบบกลางๆตำแหน่งของกิปเพนก็อยู่แบบกลางๆระหว่างเครื่องบินโจมตีเบากับเครื่องบินรบขนาดเบานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงยกนิ้วให้ไม่ต้องถามว่านิ้วอะไรนิ้วโป้งนะครับ ซาบพัฒนากิปเพนไปเป็นกิปเพนรุ่นใหม่นะครับก็คือรุ่น E รุ่นที่นั่งเดียวแล้วก็ F ก็คือรุ่น 2 ที่นั่งด้วยเทคโนโลยีใหม่เครื่องยนต์นี่แรงขึ้นนิดหน่อยไม่มากไม่ต่างจากเดิมนี่มากนักสำคัญก็คือระบบเชื่อมต่อข้อมูลนะครับที่ทำงานเป็นทีมกับอุปกรณ์อื่นเพราะฉะนั้นกิปเพนจำเป็นต้องล่าเป็นฝูงไปเดี่ยวๆหรือว่า3ลำ4ลำนี้ไม่ได้ความสามารถเฉพาะตัวไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับกิปเพน E สวีเดนต้องการ60ลำแต่ว่าการผลิตนี่ไม่คืบหน้ามากนักจนสวีเดนนี่ชะลอการปลดกิปเพน CD ออกไปนะครับเอาจริงกิปเพน E ของสวีเดนเนี่ยขึ้นอยู่กับผลประกอบการต่างประเทศตอนนี้ก็มีแค่บราซิลเท่านั้นแหละครับกิปเพน E เหมือนบ้านจัดสรรที่ต้องขายได้ก่อนและค่อยสร้างหลังใหม่มันจึงทำให้กิปเพน E ไปช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับนั่นก็คือกิปเพนที่หลายคนนี่อยากรู้มันขึ้นอยู่กับทัศนคติว่าเราจะรักกิปเพนเพราะเหตุผลใดหรือว่าเราจะเกลียดกิปเพนเพราะเหตุผลใดนะครับ